พี คิว อาร์ เป็นประพจน์ แล้วเขาถามว่าแล้วประพจน์ในข้อใดมีค่าความจริงเป็นจริงในบางกรณี แล้วก็เป็นเท็จในบางกรณี ประพจน์ในข้อใดมีค่าความจริงเป็นจริงในบางกรณี แล้วก็เป็นเท็จในบางกรณีด้วย ก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือข้อไหนมีทั้งจริงและเท็จในข้อเดียวกันอ่ะข้อไหนมีทั้งจริงและเท็จในข้อเดียวกัน อันนี้คือสิ่งที่เขาถาม แสดงว่าถ้าจริงอย่างเดียวก็ไม่ได้ เท็จอย่างเดียวก็ไม่ได้ ก็คือต้องมีทั้งคู่อ่ะ ต้องมีทั้งจริงและเท็จในข้อเดียวกัน เรามาเช็คข้อหนึ่งก่อนว่ามันมีทั้งจริงและเท็จในข้อเดียวกันหรือเปล่า อันนี้คือช้อยหนึ่ง คือเขาไม่ให้อะไรมาเลยเนาะ ถ้าไม่ให้อะไรมาเลย มันต้องเป็นการสมมุติแยกกรณีอ่ะ เอ้ย P เป็นจริง P เป็นเท็จ สองกรณี เหมือนเมื่อกี้เลย อ่า อย่างข้อที่หนึ่งเนี่ย เอาวงเล็บแรกเห็นปะ มัน มันเป็น P หรือนิเสธ P ใช่ไหม สมมุติก็ได้ ใช่ไหม ให้ P เป็นจริง อันหลังก็ต้องเท็จ เพราะมันเป็นนิเสธ แต่ถ้า P เท็จ อันหลังก็ต้องจริง แล้วพี่ก็มองว่าทั้งสองอันอ่ะ หรือเจอจริง หรือเจอจริงอ่ะ ตอบจริงได้เลยส่วนอีกอันนึงก็เหมือนกันอ่ะ มันเป็น R กับนิเสธ R พี่ว่าเหมือนกัน เหมือนเมื่อกี้อ่ะมันตอบเท็จ ใช่ไหม แต่ถ้างงๆก็อ่ะให้ R เป็นจริง อันหลังต้องเท็จ แต่ถ้า R เป็นเท็จ อันหลังต้องจริง ก็เหมือนกันอ่ะ และเจอเท็จ และเจอเท็จ ตอบเท็จได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะกลายเป็นจริงแล้วเท็จเป็นตัวหลักตอบอะไรนะ ตอบเท็จ ช้อยหนึ่งไม่ใช่ เพราะว่ามันตอบเท็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไง ช้อยที่ใช่คือต้องมีทั้งจริงและเท็จในข้อเดียวกัน มันก็ถามแปลกๆอยู่เนาะ เพราะว่าพี่ก็ไม่เคยทำ อันนี้ก็ไม่เคยเจอมาก่อนว่ามันทำยังไงวะ เออ อันไหนจริง อันไหนเท็จ อะไรเงี้ย แล้วไม่ให้ใครมาเลยข้อสอง ลองดูว่ายังไง ข้อสอง ถ้าจะแทน P จริง P เท็จ อะไรพวกนี้ พี่ว่างานยาก เพราะว่ามัน มันมี มันเยอะ มันเยอะ มันมี P มี Q มี R เผลอๆต้องไปแบบสร้างตารางค่าความจริง แต่ถ้าไม่ได้จริงก็ต้องตีตาราง ต้องสร้างตาราง แต่มันจัดรูปได้ เออ เรา เราจำเป็นจะต้องจำพวกสูตรสมมูลให้ได้อะ ที่มันมีหกสูตรอะ แต่ แต่เดี๋ยวพี่ทวนให้ผ่านข้อนี้ มันจะมีข้อหนึ่งที่เรียกว่าสมบัติการเปลี่ยนกลุ่มอะ ที่พี่บอกว่าถ้าตัวเชื่อมมันเหมือนกัน จำได้ไหม จะเป็นและเหมือนกันหรือเหมือนกัน เราดึงวงเล็บออก เราถอดวงเล็บได้ พี่ทำการจัดรูปนะ เพราะว่าถ้าจะไปไล่แทนจริงๆแทนโอ้โหเยอะ อันนั้นไว้สุดท้ายเลย พอเอาวงเล็บออกก็จะเป็นนิเสธ P และ Q และ P แล้วก็และ R แล้วพี่เอาวงเล็บออกเพื่ออะไร เพื่อที่จะสลับที่ P กับนิเสธ P มาใกล้กัน มาอยู่ติดกัน ใช่ไหม เพราะตัวเชื่อมเหมือนกันมันสลับที่กันได้ เนี่ยเราจะสลับที่สองตัวนี้ มันก็จะกลายเป็นนิเสธ P และ P และ Q สลับที่กัน แล้วก็และ R พอเราสลับที่ตัวที่มันเหมือนกันอะมาอยู่ติดกันอะมันก็ใช้หลักการสมมุติเหมือนเดิมอะซึ่งมันจะตอบเท็จ ทันไหมที่แบบอันอันหน้าจริงอันหลังเท็จอันหน้าเท็จอันหลังจริงอย่างเงี้ยเออและเจอใช่ไหมมันจะเหมือนเดิมแต่พี่ไม่ได้เขียนนะมันจะตอบเท็จเท็จและใครก็ได้อะเออ คิว อาร์ นี่ไม่ต้องสนใจอะและเจอเท็จตอบใครเลยตอบเท็จได้เลยแสดงว่าช้อยที่สองก็ยังตอบเท็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ก็ยังไม่ใช่ต้องไปต่ออ่ะลองลองลองสามเองเดี๋ยวไวไปเอาจริงๆข้อสามจะแทนก็ได้แทนหมายความว่าแบบเฮ้ย Q เป็นจริง R เป็นจริง Q เป็นเท็จ R เป็นอะไรพวกเนี้ยไล่แต่ละกรณีก็ได้แต่แต่มันยังจัดรูปได้อยู่เออมันสามารถจัดรูปได้อยู่ซึ่งเวลาเราจะจัดรูปหรือแปลงรูปเนี่ยมันก็ต้องนึกถึงสูตรสมมูลอะอย่างก้อนแรกกับแปลงได้ที่ว่าเรามีการท่องว่าเจอถ้าแล้วใช่ไหมแปลงเป็นหรือด้านหน้าใส่นิเสธแล้วก็ด้านหลังเหมือนเดิมจะเป็นลักษณะนี้แต่เป้าหมายที่พี่ทำคือพี่อยากให้ก้อนแรกกับก้อนหลังอะเหมือนกันมากที่สุดมันก็ต้องดึงนิเสธออกเพราะว่าก้อนแรกมันติดนิเสธ Q แต่ว่าก้อนหลังอะมันไม่มีนิเสธเราก็ต้องมีการดึงนิเสธออกมาตัวนี้จะเหลือ Q แต่ว่าจากหรือต้องพลิกกลับเป็นและซึ่ง R มันมันไม่มีนิเสธใช่ไหมมันจะต้องติดนิเสธไว้มันมันจะใช้สูตรที่สองอะในเรื่องสมมูลที่แบบมันกระจายนิเสธอันนี้เราแค่ดึงออกเพื่อให้มันเหมือนกับก้อนด้านหลังแล้วก็ลอกก็ต่อเมื่อมาอีกอันก็เป็น Q และนิเสธ R เป็นแบบนี้ ทีนี้พอมันเหมือนกันแล้วมันง่ายตรงที่ ตรงที่เป็น Q และนิเสธ R อันนี้เหมือนกันนะเหมือนกันนะ Q และนิเสธ R เหมือนกันเลย อันนี้เหมือนกันเลย คือพอมันเหมือนกันไม่ไม่ว่าจะ Q จะ R จะ P มันก็คือประพจน์อะใช่ไหมมันเชื่อมด้วยแหละก็คือประพจน์ประพจน์ก็คือเป็นได้สองแบบไม่จริงก็เท็จพี่จะมาแยกกรณีซึ่งถ้าก้อนนี้เป็นจริง ก้อนแรกต้องเป็นเท็จเหตุผลคือมันมีนิเสธ แต่ถ้าก้อนหลังเป็นเท็จ ก้อนแรกต้องจริงเพราะว่ามันมีนิเสธ ทันไหมแล้วก็ตรงกลางเป็นก็ต่อเมื่อก็ต่อเมื่อคือสองฝั่งไม่เหมือนกันอะยังไงก็ต้องตอบเท็จ ทั้งสองกรณีเลย อันนี้เท็จร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็ยังไม่ใช่ ก็ต้องไปต่ออีก ใช่ไหมอันแรกจริงอันหลังต้องเท็จเพราะมันมีนิเสธไงมันมันต้องตรงข้ามอยู่แล้วอะ แต่กลับกันคืออันหลังเท็จอันแรกก็ต้องจริง แล้วก็ต่อเมื่อถ้าสองฝั่งไม่เหมือนกันนะตอบเท็จ อันนี้ปีหกแปดเขาก็บอกว่าง่ายแต่มันมันก็จะมีข้อยากอันนี้พี่ก็ว่ายาก มันก็ไม่ได้ง่ายทุกข้อไง ข้อสี่ อ่ะถ้าถ้าถามเราถ้าถามเราเราว่าสี่กับห้าอันไหนง่ายกว่ากัน ห้าง่ายกว่าห้านี่ตอบได้เลย ห้านี่คือพี่ไม่ได้ทำนะเราไปลองเอง ดึงนิเสธออกมาแล้วแล้วตัวหน้ากับตัวหลังเหมือนกันทำเหมือนข้อสามอะ คือเวลาเราทำข้อสอบอะอันไหนที่แบบมันทำแล้วติดอะข้ามไปเลย choice สี่ใช่ไหมข้ามไปก่อนมาทำ choice ห้า แล้วถ้าสมมติ choice ห้าได้แล้วก็อาจจะตอบ choice ห้าดูดูจากคำถามไงอาจจะตอบ choice ห้าหรือหรือถ้าไม่ใช่ยังไงก็ต้องตอบ choice สี่เพราะมันเหลือแค่ choice เดียวแต่ว่าห้าเราน่าจะไปต่อได้เดี๋ยวพี่ทำ choice สี่ให้ดู แต่พี่พูดถึงในห้องสอบนะสมมุติว่าเราทำ choice ไหนไม่ได้เราข้ามมา choice อื่นเลยเพราะว่าถ้าไม่มีคำตอบจริงมันก็คือตอบ choice นั้นนะ เอา choice สี่ก่อน พี่ว่าจัดรูปไม่ได้มัน สูตรอะไรมันไม่รู้ว่ามันกระจายนิเสธมันไม่มีท่าแล้วมันมัน ใช้หมดแล้วทุกสูตรอะ ทีนี้พอมันจัดรูปไม่ได้ คือถ้ามันจัดรูปไม่ได้อะเราจะต้องเป็นการไล่แทนแต่ละกรณีแหละ เอออันเนี้ยจำเป็นอันเนี้ยพี่ใช้คำว่าจำเป็นเลยจำเป็นต้องไล่แทนแต่ละอันแล้วว่าเอ้ย พี คิว อาร์ เป็นจริงคำตอบได้ใครแล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็น พี คิว อาร์ เป็นเท็จอะไรประมาณเนี้ยต้องไล่แทน พี่ทำให้ดู อันนี้ P Q แล้วก็ R พี่ลองให้เป็นจริงทั้งคู่ ใช่อันนี้จำเป็นต้องไล่แทนเพราะว่ามันจัดรูปไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันแรกก็จะเป็นจริงหรือจริง มันจะได้จริง แล้วเชื่อมได้แหละ อีกอันหนึ่ง Q ก็จริง เชื่อมด้วยหรือ R เป็นจริงเจอนิเสธแต่ว่าหรือเจอจริงก็ตอบจริงอยู่ดี จริงและจริงก็ได้จริง แต่คือมันมันยังตอบจริงไม่ได้ เพราะว่ามันมีหลายกรณีอะเรากำลังสุ่มกำลังเช็คว่ามันมีกรณีไหนบ้างที่มันเกิดขึ้น แต่ทีนี้มันมันจะไม่ใช่แบบโอ้ยพี่งั้นมั่วๆแล้วกันงั้นเปลี่ยนตรงนั้นเป็นเท็จอะไรเงี้ยมันจะไม่ครบ ถ้าเป็นพี่ก็จะเปลี่ยนตัวหลังเป็นเท็จก่อน มันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าจริงจริงเท็จ อย่างเงี้ยเออเปลี่ยนสักตัวหนึ่งเป็นเท็จถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนไอ้ตรงกลางเป็นเท็จแทนเปลี่ยนตัวแรกเป็นเท็จแทนอะไรเงี้ยก็ไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆก้อนแรกก็จะเป็นจริงหรือเท็จ แต่ว่าหรือเจอจริงอะเนาะมันตอบจริงอยู่แล้ว อันนี้แหละ แล้วก็อีกอันหนึ่ง Q เป็นจริง เชื่อมด้วยหรือ R เป็นเท็จนิเสธเท็จก็ต้องเป็นจริง จริงหรือจริงก็ตอบจริง ก็จริงและจริงเป็นตัวหลักก็ได้จริงอยู่ดี แต่ก็ยังตอบไม่ได้เพราะว่ามันมีหลายอันไง ทีนี้พอเราให้ R เป็นเท็จไม่ได้ก็ Q แล้วกันเป็นเท็จ มันก็จะเป็นจริงเท็จแล้วก็จริง แต่ถ้ายังยังไม่ชัวร์หรือยังไม่ได้อีกก็ตัวแรกเป็นเท็จก็ไล่ไล่ไปเรื่อยๆ ในก้อนแรก P หรือ R มันเป็นจริงทั้งคู่เนาะเราก็จะได้จริงหรือจริง อันนี้ตอบจริง แล้วก็ตรงกลางเป็นและ อีกอันหนึ่งคือ Q เป็น Q เป็นเท็จ และเชื่อมด้วยหรือ แต่ว่า R ของเรามันเป็นจริง นิเสธจริงก็ได้เท็จ เท็จหรือเท็จเป็นตัวหลักตอบอะไรนะ ตอบเท็จและเจอเท็จเราตอบเท็จได้เลย เพราะฉะนั้นตอบข้อสี่ เหตุผลที่ตอบข้อสี่เพราะว่ามันมีทั้งจริงและเท็จในข้อเดียวกันอะใช่ไหมไอไอสองอันแรกอะเป็นจริงหมดเลย แต่ว่าอันเนี้ยพลิกกลับมาเป็นเท็จ ก็คือมันมันมีทั้งจริงและเท็จในข้อเดียวกันอะก็คือตอบช้อยสี่ได้เลย
สำหรับน้องที่ไม่มีพื้นฐานพี่ขอแนะนำคอร์สคณิต alevel เด็ก หกสิบเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท แต่ถ้าใครมีพื้นฐานอยู่แล้วอยากเน้นทำโจทย์อย่างเดียว พี่ขอแนะนำคอร์สตะลุยโจทย์คณิต alevel เด็ก หกสิบเก้า ราคาพิเศษอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าใครอยากได้ทั้งสองคอร์สพี่ขอแนะนำเป็นโปรแพ็คคู่ที่ดีที่สุด ราคาพิเศษ หกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ใครสนใจสมัครทักมาที่ math underscore daf มีตัว at sign ด้วยนะ พี่มั่นใจว่าคอร์สนี้จะช่วยให้เราสอบติดแน่นอน